เอาละครับผมมาจึงตึงตึง <coughs> ลิ้นพันกันน่าดูเลยช่วงนี้ กิจกรรมนะครับผม Paras Arts Competition นะครับผมคือส่งเอาง่ายๆส่งไปดูอ่ะ ถ้าคุณมีความสามารถด้านศิลปะนะครับผมหรือแม้แต่ ไม่ต้องมีความสามารถด้านศิลปะคนอื่นก็ได้นะครับผมสร้างผลงานของคุณจากอัปโหลด NFT นะครับผมบนเว็บไซต์ Paras นะครับผมเป็น 2D 3D ภาพวาดการถ่ายภาพหรือ GIF ทุกขนาดที่คุณต้องการนะใส่ลงไปนะคุณต้องใส่เรื่องราวเบื้องหลังหรือคำอธิบายแรงบันดาลใจเบื้องหลัง NFT ของคุณในคำอธิบายการ์ดด้วยนะครับใช้ hashtag ว่า Paras Arts Competition นะครับผมแล้วก็ Paras Oceans Environment Day นะครับผมบนคำอธิบายบนการ์ดของการส่งแต่ละครั้งนะครับผม คุณสามารถส่ง NFT ที่เกี่ยวข้องได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับและคุณสามารถสร้างคอลเลคชันของคุณเองสำหรับของสะสมได้เช่นเดียวกันนะครับผม สร้างผลงานที่ส่งใน Paras เป็นหนึ่งในหนึ่งฉบับในหมวดการแข่งขัน Paras นะครับผมตั้งแต่วันที่ 24 พฤษภาคมจนถึง 2 มิถุนายนนะครับที่จะถึงนี้นะครับผม ซึ่งแน่นอนที่สุดคุณสามารถกดส่งได้นะครับแน่นอนที่สุดคุณได้รับอนุญาตให้ขาย NFT ของคุณและกำหนดราคาตามความต้องการของคุณในระหว่างการช่วงเวลาการแข่งขันด้วยนะครับโพสต์ลิงก์บน NFT ของคุณบน Twitter ของคุณโดยใส่แฮชแท็กนะครับผมและติดตาม Paras HQ ให้เรียบร้อยนะครับผมแน่นอนที่สุดนะครับสำคัญที่สุดก็คือ ศิลปะนั้นเป็นของคุณนะครับผมและศิลปะจะต้องเป็นมิตรกับครอบครัวนะฮะ นะ Paras ID นะครับผม Competition นะคุณสามารถ submit Paras Art นะครับผมแล้วก็ส่งไปนะฮะให้เรียบร้อยแล้วด้านหลังเป็นรายละเอียด description ของคุณนะครับผมแน่นอนว่าอย่าลืมนะฮะใส่ hashtag ให้เรียบร้อยด้วยนะครับผมไม่งั้นคุณก็โอกาสได้รับคุณอาจจะตกรอบก็ได้นะครับเป็นไปได้นะฮะกด submit ปกติทั่วไปนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ตรงนี้ไว้ให้นะครับผมสำหรับคุณนะที่สนใจนะครับอันดับ 1 ได้1,000 USD นะครับ2 550 3 300 USD นะครับผมซึ่งคิดว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะสำหรับตัวคุณเองนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมนะครับผมงานเลี้ยงดีๆอย่างนี้มีอีกเยอะนะครับผมกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ